สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนกแก้วค็อกคาเทลนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากสวนจตุจักรนะครับ ชื่อว่าบุฟเฟ่นะครับ ผมซื้อมา 1,000 บาทนะครับ ใครที่มีของพร้อมเลี้ยงก็เลี้ยงได้ครับ คลิปที่แล้วผมได้มารีวิวนิสัยหมดแล้ว คลิปนี้ผมจะให้มาดูเฉยๆนะครับ ช่วงปิดเทอมไม่มีอะไรทำเลย นี่ครับ เดินไปแล้ว
ขอที่ตรง
ผมป้อนอาหารลูกป้อนมันตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ
สุดเนื้อทรงปลาย ขอพุ่งสุดเนื้อบุ๋มบอกหมอแค่เนี้ยพุ่งสุดเนื้อตรงนี้ไม่เอา slope ขอโด่งแบบแข็ง
เดินไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยมันแข็งแข็งกูได้เหรอวะคือขอหมอแบบนี้จริงขอโด่งตรงแข็ง
สงสัยอะไร
เพราะว่าอยากให้จมูก
สงสัย
ข้างแล้วหน้ามันแบบมันจึ้งมันได้อะไรเงี้ยนะคะ
กินไม่ได้อาหารอยู่นี่
บุ๋มทำหมออะไรมาใช่ปะบุ๋มทำหมอฉันทัศน์นะคะลูกค้าหมอฉันทัศน์
อาหารอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู
ตรงว่า
อาหาร
ชื่อคลินิกไม่ได้เพราะบุ๋มทำมาสักพักราคาก็เกือบแสนหนึ่งประมาณนี้นะคะทรงที่ผมทำก็จะประมาณนี้เลยค่ะเห็นปะ
แบบพวกกินเล่นนะครับ นี่ครับ คืออาหาร
บอกหมอไปเลยค่ะว่าพุ่งสุดเนื้อหรือไม่ก็แข็ง
อุ้ย
ไปบอกว่า
อยากจะลงมาหา
นะคะเพราะว่าจมูกเก่าไม่ใช่แบบนี้ชอบที่สุดเลยนะรูจมูกลูกค้าดูเด็
เกือบหน้าทิ่มนะครับ
รูจมูกโคตรเท่ากัน อันเก่ารูจมูกแม่อันนี้เล็กมากอันนี้ใหญ่มากรอบนี้หมอฉันทัศน์แก้ให้ รูจมูกเท่ากันเวอร์
นะครับ วันนี้ผมก็ต้อง
แบบนี้เลย
ขอ
อยากรู้อะไรถามมาได้ค่ะพร้อมตอบ
ลงคลิปแค่นี้ครับ
มากเนาะนะคะอันนี้ก็จะมาบอกเลยว่าจมูกทรงประมาณนี้นะคะบอกหมอว่า
เก็บ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ทรงโหดอยู่นะ